คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะพูดถึง BITCOIN นะครับแล้วก็ altcoins นะครับรวมถึง Arbitrum นะครับในขณะนี้แล้วก็มีเรื่องที่น่ากังวลนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของเม็ดเงินต่างๆ ที่ดูเหมือนว่า จะเริ่มถอนคันเร่งจาก BITCOIN นะครับสำหรับ Open Interest นะครับเพื่อที่จะไปยัง ethereum หรือไม่ หรือว่าหลังจากนี้จะเป็น Ether Season หรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับโอเค อย่างเช่นเคยเนาะก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นที่ชาวเน็ตใน Twitter กันก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าหลายๆคนก็มองแหละเนาะว่าในขณะนี้ราคา บิตคอยน์ก็อาจจะ dip ลงไปนะครับราวๆ 39,000 นะครับนะอันนี้ก็ถือว่าเป็น gap แรกนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะลงไปถึงได้ระดับนั้นหรือไม่นะครับนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณข้อมูลจากคุณแรนแห่งทาง Crypto Banter กันด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งละกันเนาะที่ในขณะนี้ผมคิดว่าหลายๆคนแทบจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายนักนะที่มองว่า bullish หรือว่าเฮ้ยไอ้ที่มัน dip ลงมาในช่วง ETF ที่มัน dump ใส่กระโหลกเราลงมาเนี่ยนะครับจะมีการพัมกลับขึ้นไป หรือว่าจะพัมกลับไป high เดิม หรือว่า 48,000 49,000 หลายๆ คนไม่ได้คาดคิดแบบนั้นเลยหลายๆ คนส่วนใหญ่เกินครึ่ง มองว่าราคาน่าจะลงไปต่อนั่นแหละนะครับ ซึ่งก็ถามว่าจะรู้ไหมนะครับว่ามันจะลงไปหรือว่าจะพัมขึ้นมานะครับ อันนี้คงจะตอบไม่ได้ก็ต้องรอดูว่าตลาดมันเฉลยออกมายังไงนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าเนี่ยคือถ้ามันลงมาเรามีตังค์หรือเปล่า หรือว่าถ้ามันขึ้นไปเนี่ยเรามีของที่จะขายหรือเปล่านะครับ ผมคิดว่าสิ่งสำคัญคือ การที่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทุกสถานการณ์ยังไงเตรียมกระสุน เพื่อที่จะรับมือเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่อีกหนึ่งบุคคลในตำนานนะครับที่มองว่า bearish มากๆนะครับสำหรับ Bitcoin ในช่วงก่อนหน้านี้นะโดยเฉพาะในช่วงที่ราคาลงไป 16,000เนี่ยเขาก็มองว่าจะลงไป 12,000 ตอนที่ราคา Bitcoin ขึ้นมา 30,000 ก็มองว่าจะลงไป 12,000นะครับซึ่งเขาก็มองว่าจะลงไป 12,000 ไปเรื่อยๆ จนมาถึงตอนนี้นะครับตอนนี้บอกว่าโอเคเดี๋ยวจะไป 50,000 ก่อนแล้วค่อยลงไป 30,000 อีกทีนึงนะครับก็เรียกได้ว่าต่อให้เป็นเซียนแค่ไหนหรือว่าต่อให้ ดังมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่มีทางรู้อนาคตอยู่ดีนะครับนะก็เลยดูว่าปีที่แล้วทั้งปีนะเต็มๆนะคาโป bearish มากๆนะครับนะมองว่าจะลงไปหมื่นกว่านะครับก็พัมขึ้นมานะครับจาก105 15,000นะครับกลายไปเป็น 40,000 อย่างที่เห็นนะครับซึ่งถ้าคุณรอ 12,000 แบบคาโปก็ปีที่แล้วคุณก็จะพลาด gain ไปกว่า 150% นะครับอ่ะก็ถือว่า สิ่งที่จะสื่อคือไม่มีใครรู้อนาคตอยู่แล้วยังไงเพื่อนๆต้องวางแผนพิจารณาความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับอย่าไปเชื่อใจใครทั้งนั้นเอาข้อมูลต่างๆที่เราได้รับมาเนี่ยไปวิเคราะห์ แยกแยะแล้วก็เป็นการตัดสินใจของตัวเองนะครับซึ่งต้องเราดูกันต่อไปนะครับว่าครั้งนี้คุณคาโปเนี่ยจะมองว่าไป 50,000 นี่จะคิดถูกหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาบิตคอยน์เนาะมันก็ลงมา retest นะครับสำหรับตัวแนวรับตรง trend line ตรงนี้นะครับนะก็รอดูว่าแนวนี้จะรับอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้ารับไม่อยู่ก็อาจจะร่วงลงมาปิด gap เหมือนอย่างที่หลายๆ คนมองกันก็ได้นะครับที่ 39,000 ประมาณนั้นนะครับนะอันนี้เพื่อนๆมองกันยังไง ก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับแต่ถ้ารับอยู่อาจจะพัมขึ้นไปจริงๆ แล้วก็ลงมาต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปว่ากันรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับและเพื่อนๆล่ะครับมองกันยังไงว่าค่ำคืนนี้นะครับจะมีการ dump ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ผมอาจจะมาดึกนิดนึงนะฮะพอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพนะครับนะเมื่อวานนี้ไปร่วมงานนะครับของทาง แม็กบิดมานะครับขอบคุณที่เชิญกันด้วยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับขอพาไปดูที่ volume จากรายใหญ่ต่างๆหรือว่า inflow จากรายใหญ่ต่างๆกันบ้างนะครับหลังจากที่มีการเปิด Spot Bitcoin ETF นะครับเรียกได้ว่าข้อมูลจากทาง CoinShares นะครับ peak ที่สุดตั้งแต่ เคยเกิดมาเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่าตั้งแต่เคย track มาเลยนะครับสำหรับ CoinShares นะถ้าเราดูนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพัมไปกว่า 1.18 inflow นะครับหรือว่ามีเม็ดเงินที่หลั่งไหลเข้ามาเป็น inflow นะบวกไปกว่าพันล้านนะฮะถือว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาโอเคมากๆนะครับแต่ถ้าเราดูนะฮะโอเคแหละก็หลายๆส่วนบวก inflow บวกนะครับแต่ที่มีติดลบแล้วก็เกิดแรงเทขายอย่างหนักก็คงจะหนีไปไม่พ้นทางพี่ใหญ่ Grayscale นะครับนะก็มี outflow นะครับชาวบ้านก็ inflow กันเจ้านี้มี outflow นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ไม่ค่อยจะดีนะครับแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังโอเคอยู่นะครับนั่นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ Bitcoin มี inflow ไปกว่า 1.14 พันล้านนะครับรองลงมาเป็น Ethereum นะครับอันนี้น่าสนใจนะฮะว่าโอเค Bitcoin ได้รับความนิยมที่สูงที่สุด แต่รองลงมาที่ยังได้รับความนิยมมากๆเลยถ้าเทียบกับ altcoin ต่างๆถ้าเราดูนะ โอ้โหเทียบไม่ติดเลยนะครับคือเม็ดเงินเนี่ยห่างจากถ้าเราดูห่างจากADA อย่างเงี้ยนะครับปาเข้าไปเป็นแบบ10กว่าเท่า20เท่านะแล้วก็เทียบกับ Solana เนี่ยจะสังเกตว่าโอ้โหต่างกันแบบ โหนี่น่าจะ50เท่าไหมนะครับเยอะมากๆนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งแล้วกันเนาะที่เม็ดเงินรายใหญ่ต่างๆเขาก็ยัง bullish มากๆกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum อยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูนะฮะส่วนใหญ่นะครับนะก็เป็น flow ที่ เยอะที่สุดนะก็คือทาง iShares หรือว่าทาง BlackRock รองลงมาคือ Fidelity นะครับรองลงมาคือ ProShare นะครับซึ่งหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ย flow เยอะขนาดนี้ทำไมราคามันยับยุยี่อ่ะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ให้ดูในเรื่องของชาร์ตตัว OTC กันอยู่แล้วนั่นแหละนะครับหรือว่าการซื้อนอกกระดานนะครับเขายังไม่ได้มาไล่ราคาใน Order Book แบบเราๆนะครับเขารายใหญ่เขาซื้อกันข้างนอกกระดานนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับอันนี้เติมกาวให้นิดนึงนะครับว่าอนาคตถ้า Coinbase หาไม่ได้แล้วนะครับหรือว่าไม่มี Bitcoin ที่เอามา offer ให้กับสถาบันต่างๆเหล่านี้แล้วเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะต้องไปไล่ราคาอันนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีแบบนั้นหรือเปล่านะครับแต่ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของทางCoinbase นะครับที่จะต้องคอยจัดหาในเรื่องของ Bitcoin เอามาให้นั่นแหละเป็นหน้าที่ของเขานะแต่ผมคิดว่าเขาคงจะหาได้แหละมั้งนะครับนะก็คือ dump ให้เราขายกันไปนะครับเรียกได้ว่าให้รายย่อยขายไปให้กับรายใหญ่ก็อาจจะพอได้นะครับนะแต่ก็ใครที่ดูช่อง Crypto Dog นี้อยู่นะครับก็คงจะเป็นคนที่ Diamond Hand ถูกต้องไหมครับโอเคเดี๋ยวก็ขอให้ Diamond Hand ได้ถึงตลอดรอดฝั่งนะครับเอาใจช่วยนะต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Ethereum กันบ้างนะครับข้อมูลใน crypto.news/member ตรงเนื้อหาพิเศษตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปดูได้ฟรีไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับเพียงแค่คุณใช้งานทาง OKX เท่านั้นนะฮะก็เข้าไปกรอก UID กันได้นะฟรีแล้วก็ได้รับในเรื่องของส่วนลดค่าธรรมเนียมถึง 20% ด้วยอยู่แล้วนะครับซึ่งผมก็ได้โพสต์ไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงปลายสัปดาห์นะฮะว่าดูเหมือนว่า Ethereum นะครับจะ gain momentum หรือว่าได้รับความสนใจจากเม็ดเงินสถาบันต่างๆนะครับโดยเฉพาะถ้าเราดูข่าวจากทาง CoinShares นะครับจะสังเกตได้เลยว่า Inflow เนี่ยเข้าไปที่ Ether ใช้ได้เหมือนกันนะฮะแต่ Bitcoin ก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ Ethereum ก็ไม่น้อยนะครับ แต่ถ้าเราดูในเรื่องของสถาบันนะครับ หรือว่า Open Interest สำหรับตัว CME เนี่ยในขณะนี้นะครับ โอเค Bitcoin เนี่ยร่วงลงมานะ เป็นแบบพันล้านเหมือนกันนะครับสำหรับความ bullish กับสาย future นะครับนะ อันนี้เป็นเงินของรายใหญ่นะทาง CME นะฮะ ร่วงลงมาอย่างหนักนะครับ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับน้องเล็ก Ether นะครับน้องเล็ก Ether คือไม่ลงเลยนะครับ หรือว่า ดูเหมือนจะขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับการเปิดสัญญา Open Interest สำหรับ Ethereum นะครับ อันนี้ก็ต้องไปจับจ้องกันดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง หรือว่ากระแส Spot Ethereum ETF เนี่ยกำลังจะมาในช่วงเดือน 5 และกำลังจะเป็น story ที่สำคัญหรือไม่ อันนี้ก็ต้องไปจับจ้องรอดูกันต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราดูนะจะสังเกตได้เลยเนาะว่าในขณะนี้นะครับ Ethereum CME Future Open Interest นะครับสูงขึ้นเรื่อยๆ ในตอนนี้ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะ drop ลงมาเหมือนอย่าง Bitcoin เลยนั่นเองนะครับ รวมถึงก่อนหน้านี้นะครับ ทาง CEO ของทาง BlackRock ก็ได้ออกมา shill ETH บ้างแล้วบางส่วนนะครับ บอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะเข้ามาสนใจ Ethereum หรือว่ามองเห็น มูลค่าหรือว่าคุณค่าของ Ethereum ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งทางคุณ Larry Fink เนี่ยเคยได้ออกมาบอกอยู่แล้วนะครับว่าเทรนด์ในอนาคตเขามองว่าในเรื่องของ Real World Asset หรือว่าการที่จะเอา asset ต่างๆ เข้าไป tokenize อยู่บนโลกบล็อกเชนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมานะครับ แต่ก็โอเคบล็อกเชนไหนเราก็คงจะตอบไม่ได้นะครับ อาจจะเป็นบล็อกเชนของเขาเองก็ได้นะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันนะฮะแต่ก็ถ้ากระแส Real World Asset มาหรือว่าเราสามารถที่จะเทรดอะไรต่างๆ on chain ได้เนี่ยยังไง Ethereum ก็เป็นที่ 2 ของโลกอยู่แล้วนะครับในเรื่องของ Market Cap นะรองจากพี่ใหญ่ Bitcoin นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นที่ 1 ในเรื่องของแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วกันเนาะที่โอเคหลั่งไหลเข้ามาใช้บน Ethereum ค่อนข้างเยอะนะครับถ้ากระแสมันมาอย่าง Ether ก็มีโอกาสที่จะได้ประโยชน์จาก story ต่างๆ เหล่านั้นนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับคุณ Larry Fink ยังกล่าวเสริมเอาไว้ด้วยนะครับว่าเขานั้นไม่ได้เห็น cryptocurrency เป็นสกุลเงินนะครับแต่เขาเห็นเป็นasset นะครับหรือว่าเป็นสินทรัพย์ที่เราถือหรือว่าลงทุนนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าจะเอามาแทนดอลลาร์หรือว่าไม่ใช่ว่าจะเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอะไรแต่อย่างใดนะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ค่อนข้าง bullish มากๆนะครับสำหรับ Ethereum ในขณะนี้ก็ต้องรอจับจ้องกันดูต่อไปว่าจะมาจริงหรือเปล่านะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราไปดูที่เอาคอยอย่าง Solana กันบ้างนะครับล่าสุดจับมือกับ LD Capital นะครับก็เข้ามาลงทุน Solana นั่นแหละนะครับก็คือเป็น firm บริษัทการลงทุนนะครับจากทางฝั่งจีนนะฮะโอ้โหก็ถือว่าโหดใช้ได้นะครับเข้ามาซา Solana กันอยู่พอสมควรในขณะนี้นะครับแต่ถ้าเราเข้าไปดูพอร์ตของเขาเนี่ยก็คือโอเคแหละก็ถือค่อนข้างเยอะนะฮะมีอยู่หลายเหรียญที่เขาได้ถือนะครับซึ่งก็จะมีเหรียญที่พัมแล้วก็เหรียญที่ dump แล้วก็เหรียญที่ตายก็คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอรายใหญ่ต่างๆเหล่านี้เข้ามาลงทุนอาจจะพัมหรือเปล่าหรือว่าจะพัมไปตลอดรอดฝั่งอันนี้คงจะตอบไม่ได้รายใหญ่ต่างๆเขาก็อาจจะคิดผิดได้เช่นเดียวกันนะครับอย่างเช่นอันนี้นะก็มี Terra ด้วยนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่รายใหญ่ค่อนข้างผิดหวังนะครับนะหรือว่ารายย่อยอย่างเราก็ผิดหวังด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ดีแล้วกันเนาะที่ผมคิดว่าโอเคแหละก็อาจจะมีเงินทุนต่างๆที่จะหลั่งไหลเข้ามาใน ecosystem ของ Solana ที่เยอะเพิ่มมากขึ้นจากทางฝั่งจีนหรือว่าบริษัท firm ที่ ลงทุนนะครับในด้านของคริปโตกันนั่นเองนะครับนะซึ่งล่าสุดทาง Solana นะครับก็มีการทำธุรกรรมในแต่ละวันเนี่ยตอนนี้ทะลุกว่า 40 ล้านครั้งแล้วในณขณะนี้นะครับถือว่าโหดมากๆเลยนะฮะก็ยังไงแล้ว เรียกได้ว่ายังไงดีนะครับนะขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆ Solana นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งบล็อกเชนที่ success มากๆนะครับแล้วก็คนเข้าไปใช้งานเยอะมากๆต่อให้มีข่าว FUD มีข่าวว่า network ล่ม มีข่าวว่า network แออัดช้าล่มนู่นนั่นนี่หรือว่ามีข่าว FTX ว่าระเบิดไปแล้ว Solana จะอยู่ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับนะหรือว่าคนบอกว่า Solana เป็น SAM Chain นะก็เขาได้พิสูจน์มาให้เห็นแล้วปีเต็มๆนะครับที่ผ่านมาว่าเขาเติบโตได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีแซมนะครับนะก็เลยดูว่ามีมช่วยเอาไว้นะครับเหรียญมีมต่างๆทำขึ้นมาคนก็ซื้อเหรียญ Solana เพื่อที่จะเอาไปเทรดมีมกันค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเราดูmetric หลายๆอย่างเนี่ยโอเคโดยรวมนะในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมาคือพุ่งนะครับสำหรับตัว Daily Active Address พุ่ง Daily Transaction ก็พุ่งนะครับแล้วก็ TVL หรือว่าเม็ดเงินต่างๆที่หลั่งไหลเข้าไปใน chain นี้เนี่ยก็พัมเช่นเดียวกันนะครับนะแล้วก็ DEX Volume ก็พัมนะฮะแต่ถ้าเราดูในช่วง 1 เดือนที่ผ่านมาในช่วงราคา Solana ที่มันเริ่มอ่อนแรงแล้วก็เริ่มออกข้างมาสักเกือบเดือนเนี่ยโอเค เกือบจะทุก metric นะค่อนข้างลงไปเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Daily Active Address นะครับหลายคนก็เริ่มที่จะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่เริ่มออกข้างแล้วในตอนนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว TVL นะครับหรือว่าเม็ดเงินต่างๆก็เริ่มมีแนวโน้มที่ออกไปนอก Solana หรือว่าไม่ค่อยจะพัมขึ้นไปต่อแล้วในตอนนี้นะครับแต่อันนี้เป็นแค่การย่อหรือว่าเป็นแค่การปรับฐานหรือเปล่านะครับอาจจะปรับหรือว่าอาจจะพัมขึ้นมาหลังจากนี้หรือไม่นะครับแต่ในขณะนี้ถ้าเราดูเนาะ DEX Volume ต่างๆก็ลดลงไปนั่นแหละซึ่งถ้า DEX Volume มันเป็นเทรนด์กลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยแต่ผมคิดว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นเทรนด์ขาขึ้นนะสำหรับDEX Volume หรือว่าคนที่เข้าไปเทรดกันเยอะๆเนี่ยแต่อนาคตผมคิดว่าถ้า มันจะเจ๋งจริงๆหรือว่าถ้ามันจะมาจริงเนี่ยยังไงมันก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปอยู่แล้วนะครับตอนนี้โอเคมันก็อาจที่จะมีการ เบาๆมือบ้างนะครับเพราะว่าเหรียญมีมต่างๆก็พัมขึ้นมาแรงบ้อง Dogwifhat อะไรแบบนี้นะครับมันก็คือมาเพียบเลยนะฮะในช่วงนี้ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรที่ตลาดมันจะเริ่ม cool down ลงมาอยู่ใช้ได้เลยในตอนนี้นะครับแต่ก็โดยรวมแล้วมองระยะยาวๆออกมา 6 เดือนเป็นขาขึ้นมากๆสำหรับ Solana รวมถึงนะครับผมมีในเรื่องของแผนการนะครับที่จะเปิดตัว Solana Mobile ตัวใหม่นะครับแต่ก็คือจะเน้นให้ราคาที่มันถูกลงเพราะว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่าจะราคาแบบ900กว่าเหรียญนะคือแบบประมาณ 30,000 กว่าบาทนะครับถือว่าอาจจะสูงไปสักนิดนึงถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะไม่ซื้อนะครับแต่ก็โอเคเขาก็จะทำให้มันถูกลงนะครับคือก่อนหน้านี้ราคา มือถือ Solana เนี่ยพัมขึ้นไปเป็น all time high แล้วก็ขายมือ2นี่คือแบบโอ้โหเป็นแสนๆนะครับเพราะว่าคนต้องการที่จะได้ airdrop สำหรับเหรียญมีมต่างๆบน Solana นั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราดูนะครับ top 10 อันดับแรกนะฮะที่เทรดบน DEX เนี่ยหรือว่า DeFi เนี่ยอันนี้มาจากทาง DEX Screener นะครับจะสังเกตได้เลยว่าส่วนใหญ่เป็นพี่ Solana นั่นเองมีเหรียญอะไรก็ไม่รู้เพียบเลยนะฮะล่าสุดมีคันเย่ด้วยนะฮะโอ้โหไมเคิลแจ็คสันอ่ะ คิมคาร์ดาเชียนเหรียญอะไรก็ไม่รู้นะเพื่อนๆยังไงก็ แต่ผมก็ไม่อยากที่จะไปหมายถึงว่าไม่อยากที่จะไป ตัดสินอะไรใครนะคนที่ชอบเหรียญมีมรวยๆเยอะๆก็มีนะครับยังไงก็ระมัดระวังแล้วก็อย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนนะครับมันอาจจะพัมแรงแล้วก็อาจจะ dump แรงผมก็ได้แต่เตือนนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นห่วงสำหรับสายซิ่งทั้งหลายแต่ผมคิดว่าคนที่อยู่ในตลาดคริปโตมายาวๆแล้วก็คงจะแบบเน้นสนุกๆอะไรแบบนี้นะยังไงก็ระมัดระวังนะครับแต่ถ้าเป็นรายใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย ยังไง stay away from meme เอาไว้ก่อนก็ดีนะครับนะเพราะว่าบางทีแล้วคุณอาจจะมั่นใจกับมันมากเกินไปหรือว่าไปเชื่อคนนั้นคนนี้แล้วก็ตลาดคริปโตบางทีมันไม่ได้ ใจดีกับเรานะครับมันไม่ได้แจกเงินอะไรกับเราเสมอไปนะครับบางทีเพื่อนบอกว่ามันได้พอเรามาเล่นเราโดนก็ได้นะครับยังไงย้ำกันอย่างเช่นเคยโดยเฉพาะมือใหม่นะครับอย่าเอาเงินร้อนมาลงทุนแล้วก็อย่าเอาเงินที่เราไม่สามารถเสียได้มาลงทุนนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ Arbitrum กันบ้างนะครับล่าสุดก็จับมือกับทาง Inspect นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ทีมแล้วกันเนาะที่ทำในเรื่องของตัว Web3 นะครับแล้วก็เหมือนแบบเป็น Google Chrome Extension นะฮะก็สามารถที่จะทำให้เราเปลี่ยน Twitter นะครับกลายไปเป็น Web3 ได้เลยนะครับหรือว่าทำอะไรได้มากกว่าเดิมที่จะใช้ Twitter เอาไว้แชทเอาไว้ดูข้อมูลหรือว่าเอาไว้เสพสื่ออะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนว่าถ้าทาง Inspect เขาเข้ามาทำเนี่ยก็อาจที่จะทำให้มีในเรื่องของการใช้งานคริปโตหรือว่าการเทรดคริปโตหรือว่าการดูข้อมูลเกี่ยวกับคริปโตมันมีเยอะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับนะอารมณ์แบบว่า install extension ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนตัวTwitter ของเรานะครับให้กลายไปเป็นแบบ Web3 นะหรือว่าดูกระเป๋าหรือว่าดูข้อมูลต่างๆกันได้เลยจากบน Twitter นะครับถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ละกันเนาะที่ตอนนี้จับมือกับ Arbitrum นะครับก็ถามว่าจะเกิดไหมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้จะเกิดหรือเปล่านะครับแต่ก็โอเคก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าเขาจะทำออกมายังไงนะครับก็ถือว่าหน้าตามันใช้ได้เหมือนกันนะต้องรอดูว่าจะเกิดหรือไม่นะครับแต่ผมเห็นคนก็เข้าไปสมัครหรือว่าเข้าไปโหลดกันเยอะเหมือนกันนะทาง Inspect นะครับก็ยังไงเรามาระวังกันด้วยนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยนะว่าแอปต่างๆเหล่านี้มันเป็น scam อะไรด้วยหรือเปล่านะยังไงก็อันนี้ผมให้ดูเฉยๆนะครับไม่ได้เอาไปให้ดาวน์โหลดเล่นอะไรแต่อย่างใดนะครับเราไม่รู้เลยว่ามันจะเจ๋งจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไงศึกษากันเอาไว้ดีแล้วกันแต่โอเคนะณขณะนี้เขาจับมือกับ Arbitrum อยู่ในตอนนี้นะครับก็ถือว่า Ecosystem บน Arbitrum ก็ยังมีโอกาสที่จะเติบโตโดยเฉพาะในเรื่องของกระแส ตัว Ethereum นะครับที่กำลังจะมีในเรื่องของตัว ETF ที่จะมานะครับในช่วงเดือน 5 นะครับยังไงก็ต้องจับจ้องกันเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะซึ่งก็ถือว่าในขณะนี้นะครับเป็นเงินต่างๆบน Ethereum Layer 2 ก็ hit all time high แทบจะทุกวันนะครับยังไงก็ถ้ามันไปแบบนี้เรื่อยๆก็หมายความว่า ก็มีโอกาส หรือไม่นะครับที่ Layer 2 ก็มีโอกาสจะคึกคัก มากกว่านี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของ Binance กันบ้างนะครับนะล่าสุดก็เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะสำหรับตัว Binance TH by กับ Binance นั่นเองนะครับนะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับทาง Binance ไทยด้วยแล้วกันนะสุดยอดเลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นรายใหญ่มากๆเนาะเราก็เขาคงมองแหละเนาะว่าคนไทยนะครับน่าจะเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ ค่อนข้างคึกคักแล้วก็ชื่นชอบกับโลกคริปโตกันมากๆนะครับคล้ายๆกับเกาหลีคล้ายๆกับเวียดนามนั่นแหละนะครับก็ยังไงแล้ว ดีเลยนะครับนะก็น่าจะทำให้มีคนต่างๆเนี่ยพูดถึงโลกคริปโตกันค่อนข้างเยอะนะครับจะได้มาให้ประโยชน์ให้ข้อมูลต่างๆหรือว่าคนที่สนใจโลกคริปโตก็มีโอกาสที่จะมาทำคอนเทนต์เพื่อที่จะให้ประโยชน์กันเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับในขณะนี้ OKX มีดีลดีๆถึง 20% เลยนะครับก็ถ้าหากใครที่ยังไม่ได้สมัคร OKX อยู่แล้วก็อยากจะลดค่าธรรมเนียมประหยัดเงินค่าธรรมเนียมก็สามารถเข้าไปดูได้ในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับรวมถึงตอนนี้ใกล้จะหมดเขตแล้วนะครับใครที่ เข้าไปสมัครนะครับอย่าลืมไปเปิดกล่องนะครับลุ้นมูลค่าสูงสุดถึง130 USDT สำหรับ Stablecoin เลยนะก็เข้าไปกันได้นะครับมีเวลาจำกัดอยู่ในตอนนี้นะครับตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับก็สามารถรับส่วนลดก็ได้นะครับแล้วก็รับในเรื่องของเปิดกล่องสุ่มแล้วก็ลุ้นของรางวัลกันได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถือว่า OKX ก็มีผู้ reserve เอาไว้กันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ใครที่ใช้งาน OKX นะครับอย่าลืมเข้าไปกรอกเลข UID นะครับแล้วก็เข้าไปใช้งานในเรื่องของตัวสูตรหรือว่าการคำนวณต่างๆนะครับสำหรับแต่ละออเดอร์ในแต่ละการออกมานะครับเราจะได้ไม่ overtrade แล้วก็ไม่เทรดเยอะจนเกินไปนะครับแบบที่เรารับไม่ไหวหรือว่าเกินตัวนั่นแหละนะครับก็ยังไงถือว่าการคำนวณไซส์ต่างๆถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆในโลกของการเทรดเพื่อที่จะทำให้เราอยู่ในตลาดได้ในระยะยาวกันนั่นเองยังไงก็เข้าไปดูกันได้นะครับรวมถึงคนที่เข้าไปดูเนี่ยสามารถกดเข้าไปที่เนื้อหาพิเศษตรงนี้กันได้นะครับเนื้อหาพิเศษตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวข้อมูลพิเศษต่างๆกันนั่นแหละถ้าหากใครไม่เห็นเนื้อหานี้อย่าลืมกดล็อกอินตรงนี้กันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อย่าลืมเข้ามาในกลุ่ม Discord นะครับตอนนี้ผมจะพยายาม Active กันใน Discord เพิ่มมากขึ้นหลังจากนี้นะครับโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมที่มากันดึกเลยในช่วงนี้นะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากกรุงเทพเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณที่ยังดูกันอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ